เย้สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนโอ้โหวันนี้เราจะมาขยายร้านกัน แล้วก็เราจะซื้อนี่ มันคือสิ่งนี้ ใบอนุญาต เราจะซื้อเพิ่มมาอีกสัก2อัน ซึ่งตอนนี้เรามีเงิน 6,198 โอ้โหเยอะมาก เอาละเราซื้อใบอนุญาตก่อนเลย2ชิ้น แต่ว่าเท่าที่ผ่านๆมาเราต้องจ้างพนักงานเพิ่ม ดังนั้นเราจะจ้างแคชเชียร์มาเพิ่มอีกหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราเอาใบอนุญาตก่อน อ่ะ1 2เอามา2อัน เราก็สั่งอาหารมาเลยสิ มาแล้วมาแล้ว เราต้องสั่งน้ำร่องที่ของมันจะเยอะไปไหนเนี่ย เราจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มก็คือนี่กลับด้านในราคา500 วันนี้เรามาปล่อยให้คนเต็มๆไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจ้างคนเพิ่ม เปิดร้านครับ ใครต้องการสินค้าชิ้นไหนมาเลือกได้เลย วันนี้สินค้าของเราเยอะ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  แต่ไม่มีใครเข้าเลย คนจ๋ารีบเข้ามาหน่อย
A few moments later.
มาแล้วลูกค้าคนแรกพี่แว่นคนนี้นี่เอง มาเราจะหยิบอะไรไปบ้าง หยิบข้าว หยิบขนม ไม่ใช่ขนมปัง หยิบชั้นบนนึกว่าขนมปัง ไอ้อะไรเนี่ย สู้ๆแล้วก็ไปหยิบ ไอ้อันนี้ มาแล้วคนที่สองมาแล้ว โอเค คนแรกซื้อน้อยโคตร คุณกำลังขายสินค้าโดยไม่ได้กำหนดราคา อันนี้ต้องประมาณ5โอเค ใส่เข้าไป อันนี้อ่ะ7อ่ะ 3.5 โอ้โห จิโจ้จิโจ้มึงจะซื้อหมดเลยเหรอ16ไม่ได้ใส่แล้วครับ นิดเดียวอ่ะ ออกหมดเลย3อ่ะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ โอ้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ทั้งนั้นเลย อ่ะ 2.5 แล้วอันนี้ล่ะ 2.6 โยเกิร์ต 2 น้ำแอปเปิ้ล 3 สไปร์ 2.7 น้ำส้ม 3 โอเค ใส่ไปเลย3 มาตั้งราคาเกือบหมดแล้ว อะไรเนี่ย เครื่องเคาน์เตอร์คิดเงินเต็ม เคาน์เตอร์คิดเงินเต็มตอนนี้มี300เฮ้ย เราสามารถจ้างภายในวันนี้ได้นะ โอ้โห ซื้อเยอะ อยากรู้ว่ามันจะล้นแบบนี้ได้ไหม พอขายของเยอะขึ้นนะ มันก็วุ่นวายแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนเรากู้เงินได้ลืม ธนาคาร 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 นี่ไงกู้มาเลย 5,000 กู้มา เคาน์เตอร์คิดเงิน เข้ามา เคาน์เตอร์คิดเงิน โอเค ซื้อมาก่อนเลย ปึ้ง เฮ้ย ถ้าเราจ้างคนมาก่อนนะ ไหนจ้าง จ้าง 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 จ้างลูกจ้างมา ตึ้ง ลูกจ้าง ลูกจ้างอยู่ไหน เอาลูกจ้างยังไม่มาทำงาน ช่างมัน อ่ะแล้ววางเคาน์เตอร์ก่อน วางไว้ เฮ้ยลูกจ้างมาเลยพอวางปุ๊บลูกจ้างมา นี่คิดเงินเร็วๆหน่อยเพื่อน คุณผู้ชมคิดว่ายังไงมีเคาน์เตอร์2อันแต่ว่า ก็ยังมีคนรอคิวอยู่เคาน์เตอร์เต็มนะยอดขายวันนี้มันได้สักเท่าไหร่อ่ะเรากู้เงินมาตั้ง 5,000 นะ ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่านะ เราควรซื้อไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่า ซื้อมาอย่างละอัน โอ้ซื้อไม่ทันแล้ว อ่ะซื้ออันนี้อย่างละอัน 2 3 4 5 6 7 8 9เอาละวันแรกจบไปจบไปจบไปมาเริ่มวันนี้ ย้ายตรงนี้ก่อนย้ายตรงนี้ย้ายตรงนี้ นี่ไงเอามาปิดตรงนี้จะได้ไม่มีลูกค้าเข้ามาข้างหลังตรงนี้ แล้วก็สั่งสินค้ามาตึ้งแล้วไอ้นี้ใส่ไปอันนึงแล้วก็ซื้ออีก9อันที่เหลือ ต่อไปคือเอาของมาเก็บ เอาของมาเก็บอย่างเดียวเลย ไอ้นี่คือน้ำยา พวกนี้เอามาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ลูกอมเก็บไว้ไหนวะ <laughs> เก็บไว้ไหนอะเก็บไว้นี่ก็แล้วกันลูกอม แล้วก็ไอ้นี้ มันชื่อว่าอะไรนะ เราไม่ไว้ตรงนี้หรอกเราจะเอามาไว้ฝั่งนี้ให้หมด แล้วก็ฝั่งนี้เราจะเททิชชู่ใส่เข้าไปเลย เอาละที่เหลือเราก็ปล่อยพนักงานทำไปแล้วก็มาเปิดร้านแล้วก็รอพนักงานขายของกัน เปิดร้านแล้วแต่ไม่มีใครเข้าคุณผู้ชม คิดดู อ้าวมาแล้วลูกค้าคนแรกของวัน โอ้โหหยิบเค้กไปเลยหยิบเค้กแล้วก็ธัญพืชไปก่อนเลย อ้าวลืมกำหนดราคาถึงว่ามันหยิบ นี่อีกเหรอโอ้โหลูกอม 4.3 ขอคืนกำไรหน่อย ไอ้นี้ก็คือ 2.2 อันนี้อ่ะ 4.3 โอ้ลูกอมมี2แถวเหรอ <laughs> ชิบหายแล้วใส่ลูกอม2แถว ถูกเกินอันเนี้ยถูกเกิน 7.7 อ่ะ นี่ไง 2.4 ไออันนี้ ถูกแล้วราคาปกติ เดี๋ยวไม่มาฝั่งนี้บ้างเหรอ ฝั่งนี้ก็มีคนคิดเงินนะ อะไรฝั่งนี้อะไรแพงอีกอะ15ไอ้นี่ขาย16ก็ถูกแล้วนี่นะไอ้นี่12ไอ้นี้โอ้โห 2.4 อ่ะ แพงขึ้นไปตั้งเหรียญหนึ่ง อันนี้อ่ะ 6 โอเค 6.3 อ่ะ ลดลงมาให้ แล้วอันนี้ โอเคราคาปกติ โอเค ไม่มีอะไรเกินไป ไอ้นี่ 3.5 ใช้ได้อยู่ ไอ้อันนี้ 21 โอเค บิน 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 โอ้โห เยอะ เยอะ โคตรเยอะ เอ้ย โอ้โห หายเกลี้ยง ไม่ใช่บินนะ ตังอะ หายเกลี้ยงเลย ใบอนุญาตซื้อเพิ่มก็ได้นะ แต่ว่าจะต้องเสียเงิน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยด้วย บางอันมันก็มี2อัน ก็คือตอนนี้ระบบอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม มันจะมีแค่แคชเชียร์ที่คิดเงิน แล้วก็พนักงานเติมสินค้าที่เติมสินค้าจากคลังมาในร้าน แต่ไม่มีจากหน้าร้านเข้าคลัง อยากได้พนักงานเติมสินค้าในคลังอ่ะ แต่ว่าหายาก หายากไม่ใช่หายากเหอะระบบมันยังไม่มี ดังนั้นก็คิดแค่นี้ไปก่อนละกัน นี่ไงลูกค้าเริ่มบ่นแล้วคุณผู้ชม ของเหมือนจะหมด อ้าวไม่หมด แต่ว่าแพงเกินไปเหรอ แพงจริง แพงจริง ลืมมาไล่เช็คสินค้า อันนี้อ่ะ ถูกอยู่นะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าช่วงเย็นๆอ่ะ ประมาณ 6:30 จนถึง 3 ทุ่ม ลูกค้าจะเยอะมาก เข้ามา คิดดูตอนแรกอ่ะ มันจะมีแค่คิดเงินฝั่งนี้ แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมาคิดเงินฝั่งนี้แล้วด้วย ดูสองลูกอม โอ้โห มันตั้งได้ไงอ่ะ คุณผู้ชม สองลูกอมตั้งได้ คุณผู้ชมลูกค้าในวันที่2ของเรา ก็ใกล้หมดแล้ว พนักงานเติมสินค้าก็ขยันขันแข็งมาก เติมสินค้า เติมสินค้า แต่ว่าสินค้าบางอย่าง มันขายไม่ค่อยออกเลยอ่ะ เนี่ยไม่น่าใส่2ช่องเลย เอาเหอะวันนี้ก็กำไรหรือว่าขาดทุนมาดูผลสรุปกัน ตึกตึกไม่เจอสินค้า3 สินค้าแพงเกินไป7 ต้นทุน546เฮ้ย มีกำไรอยู่เหรอ ยอดเงินคงเหลือ 4,800 ถ้าเอาไปใช้นี่ก็คือเกือบหมด ยังไม่พอเลย ไม่ใช่เกือบหมดตัว ยังไม่พอ แล้วคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ โอ้โห เล่นเกมนี้ เล่นมากไม่ได้จากสินค้าเวียนหัวโคตร แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย